สวัสดีครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับผมพบกับรายการสภากายภาพบำบัดนะครับผมขออภัยครับกายภาพบำบัดประจำบ้านนะครับผมโดยสภากายภาพบำบัดวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับก็กลับมาพบกับผมธนนลินหุตางกูลนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับตลอดทั้งรายการและเรื่องราวในวันนี้นะครับต้องบอกเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากกับเรื่องราวของ เวียนหัวหรือว่าการบ้านหมุนซึ่งผมเชื่อว่าเป็นอาการที่ผู้คนส่วนใหญ่อาจจะมีขึ้นมาวับหนึ่งหรือว่าโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยที่จะมีอาการ กลุ่มนี้เยอะมากเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรและก็จะดูแลและรักษายังไงซึ่งต้องบอกว่าถ้าตอนนี้เปิดไลฟ์อยู่นะครับเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับที่มีเพื่อนอาจจะแชร์ลิงก์ก็ได้ครับส่งต่อหรือมานั่งลงกันก็ได้ครับเพราะว่าวิทยากรคนพิเศษของพวกเราต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้ลึกรู้จริงและเป็นการพูดคุยที่สนุกแน่นอนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวัชรินทร์ ทายตินักกายภาพบำบัดชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลตรังด้วยครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้าน สวัสดี น้องน้องนนท์พิธีกรของเราด้วยนะคะ สวัสดีแอดมินทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ ครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าจะเป็นเรื่องราวของเวียนหัวและบ้านหมุนซึ่งเชื่อว่าเป็นหัวข้อที่ น่าจะมีคนที่ประสบ สภาวะนี้อยู่แต่ไม่รู้วิธีจะไงงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ว่าอาการสองอันนี้ครับอาจารย์มันแตกต่างกันยังไงครับ
คำว่าเวียนหัวกับบ้านหมุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันมีสองอันเนี่ยก็คืออันนึงจะเป็น dizziness ที่เป็นภาษาแพทย์ อันนึงก็จะเป็น vertigo ลักษณะสองอย่างเนี่ยคำว่ามึนหัว นิดนิดหน่อยหน่อยตื้อๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของการแสดงของหลายๆโรค ไม่ว่าจะเป็นบางคนเป็นความดันนอนไม่พอเจอแดดร้อนๆกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคำว่าบ้านหมุนเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะโรคละหรือว่าจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า
ครับ
vertigo เนี่ยจู่ๆก็พลิกซ้ายพลิกขวามีอาการบ้านหมุนขึ้นมา หรือว่าจู่ๆนั่งเฉยๆแล้วก็หันกรอกตาไปมาแล้วก็บ้านหมุนขึ้นมา อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของโรคที่มันเกิดจากสมองก็ได้
อ๋อ
อาจจะเป็นโรคที่มันเกิดจากภาวะของการมีระบบประสาทหินปูนในหูหลุดหรือน้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้เนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วเรื่องของตัวถ้าเกิดว่าหูชั้นในหรือว่าเรื่องหินปูนในหูหลุดนะครับมันคือแบบอาการของการเกิดบ้านหมุนใช่ไหมครับ
ค่ะอาการของหินปูนในหูชั้นในหลุดนี่นะคะมันเป็นลักษณะของระบบประสาทที่มันอยู่ส่วนเริ่มต้นของการสั่งงานระบบประสาทการทรงตัวเนาะมันอยู่ในหูชั้นในลึกๆถ้าเราเห็นในจอภาพนะคะเราจะเห็นเป็นท่อกลมๆนะที่เป็นเลข5อยู่อันนั้นคือ
ครับ ครับ
ท่อที่เรียกเป็นท่อ ระบบประสาทน้ำในหูหรือหูชั้นในนั่นเองข้างในก็จะมีการไหลเวียนของน้ำที่มันมาจากที่เราดื่มน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็สร้างการไหลเวียนเข้าไปข้างในตรงฐานก็จะมีระบบประสาทที่เป็นประสาทหินปูนที่เกาะอยู่บนเจลทำหน้าที่โยกตัวไปมาทำให้เราเอียงซ้ายเอียงขวาโยกตัวไปมาไม่ล้มแล้วก็ส่งกระแสประสาทขึ้นไปยังเส้นสีเหลืองๆข้างบนที่เป็นเลข
อืม
6เลข7นะคะไปเรื่อยๆไปที่สมองสมองก็จะรับมาแปรผลส่งมาที่หัวตาคอตัวตีนให้เราเคลื่อนไหวให้เราทำงานให้เราอยู่นิ่งได้
ครับ แล้วทีเนี้ยครับตัว โรคหินปูนชั้นในหลุดนะครับอาจารย์มันเป็นโรคที่พบบ่อยจริงไหมครับแล้วว่ามีกลุ่มไหนที่มีความเสี่ยงบ้างอะครับ
ค่ะ ตามอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเวลาคนไข้มาหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย คนไข้มา100 คนเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นมึนหัวเวียนหัวเนี่ยนะคะก็จะมีประมาณ
ครับ
20-25% ที่เป็นโรคหินปูนในหูชั้นในหลุด ประมาณนั้นนะคะแล้วก็
ครับ
อาการที่มาเจอมาแรกๆเนี่ยเขาก็จะมาบอกกับเราเลยว่าพลิกตะแคงตัวบนเตียงหรือนอนพลิกตัวไปมาหันหน้าไปมาเวียนหัวบ้านหมุนแต่เวียนหัวบ้านหมุนไม่นานนะคะจะประมาณ1ไม่เกิน2นาที
ครับ
บางคนก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยค่ะ
แล้วทีเนี้ยครับตัวโรคของ BPPV หรือว่าโรคหินปูนชั้นในหลุดเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
โอ้โหอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบสาเหตุมันยิบย่อยมากเลยนะคะเพราะว่า
ครับ
ระบบประสาทพวกนี้มันเป็นการไหลเวียนด้วยน้ำแล้วมันมีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญมากสังเกตว่าในภาพเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นเจลแล้วก็มีริมประสาทที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยตรงนั้นแหละค่ะมันหลุดออกมาแล้วก็ทางเข้าในท่อเนี่ยมันจะไหลจากท่อที่มันเป็นแคบๆเล็กๆไปอยู่ในกระเป๋อใหญ่ๆเวลามันหลุดออกมาทีละอันทีละอันแล้วเวลาไปสะสมกองใหญ่ๆนึกถึงไซดักปลานะคะทางเข้ามันเล็กแล้วมันกองรวมกันเยอะๆเวลามันออกยากมันก็ไปขวางทางเดินการทำงานในระบบนะคะระบบประสาทพวกนี้เวลามันหลุดออกมาเนี่ยอาจจะถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงถูกอุบัติเหตุกระแทกศีรษะหรือบางคนขาดน้ำมากๆมีความเสื่อมติดเชื้ออักเสบอะไรเงี้ยมันก็ทำให้หลุดออกมาได้คราวนี้เวลาหลุดออกมาเนี่ยมันหลุดง่ายค่ะมันก็แต่ว่ามันออกเนี่ยมันออกยากมันก็เลยกลายเป็นโรคหินปูนในหูชั้นในหลุดก็เลยไปกองอยู่ข้างในรบกวนการทำงานของระบบประสาท
ครับ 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 <chuckles> อืมครับแล้วทีนี้พอมันหลุดมาแล้วเนี่ยอาจารย์ผลกระทบอะครับมันจะมีอะไรบ้างครับ
โอ้โหผลกระทบก็คือว่าปกติเวลาทำงานเนี่ยมันสั่งงานแล้วมันก็จะมีความคล่องตัวในการสั่งงานมาที่หัวตาคอตัวขยับเคลื่อนไหวได้พอมีอะไรไปขวางเนี่ยการทำงานมันก็ถูก
ครับ
แทนที่จะกรอบตาหันหน้าได้นิ่งกลายเป็นว่าโอ้ส่งกระแสผิดๆมาผิดๆมาตาก็กระตุกไม่เป็นจังหวะสิ่งที่เห็นข้างนอกก็ลายๆอย่างในภาพในเวลาเราหันหน้าไปข้างไหนอะข้างนั้นเป็นตัวทำงานอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนเป็นเบรกไว้มันทำงานคู่กันอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ซ้ายขวาหันไปมาต้องทำงานสมดุลกันแต่กลายเป็นว่าเอ้าฝั่งนี้มันทำงานได้ไม่เต็มร้อยเพราะว่ามีหินปูนมาขวางอยู่เนี่ยอีกฝั่งนึงก็พยายามเบรกมันก็เลยไม่สมดุลกันซ้ายขวาก็โคลงไปซ้ายขวาก็โคลงมาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนรถยนต์นะคะเบรกแตกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับ
เบรกไม่ได้ก็พุ่งชนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีคันเร่งเร่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ
เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีอาการแบบไม่รู้ว่าอยู่ดีบ้านหมุนหรือเวียนหัวจากอะไรเนี่ยเราอะไม่สามารถวินิจฉัยเองได้แน่นอนต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตรวจวินิจฉัยถูกไหมครับ
จริงๆแล้วอ่ะประเด็นอาการเวียนหัวเนี่ยมันแสดงออกมาหลายๆโรคใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปเบื้องต้น
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดแล้วคือเราไปเจอพบแพทย์เฉพาะด้านที่เขาสามารถที่จะบอกเราได้ว่ามันเป็นมาจากระบบไหนที่เกิดอาการเวียนหัว
ครับ
คราวนี้คุณหมอเขาจะมีขั้นตอนในการคัดกรองหลายๆอย่างนะคะว่า
อืม ครับ
ตรวจประเมินดูว่ามีติดเชื้อไหมดูเอ็กซเรย์สมองว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
MRI CT ไปหรือสุดท้ายอาจารย์ก็จะมาประเมินดูว่าระบบประสาทเวียนหัวบ้านหมุนตรงนี้มาจากระบบประสาทเวียนหัวชั้นในไหมถ้าเป็นระบบประสาทหูชั้นในเนี่ยก็จะทำส่งปรึกษามาที่งานกายภาพบำบัดเพื่อที่ให้ช่วยจัดตะกอนให้ช่วยฝึกให้ระบบประสาทมันคล่องตัวกลับคืนมา
ครับ ครับ อืมครับแล้วทีนี้การตรวจวินิจฉัย BPPV หรือว่าโรคหินปูนในหูชั้นในหลุดเนี่ยครับมันตรวจอะไรมั่งครับอาจารย์ครับ
อ๋อมันต้องดูหนึ่งเลยนะคะมันมีท่อใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าท่อเนี่ยไหลเวียนดีไหมมีอะไรไปขวางในท่อหรือเปล่า
ครับ อา ครับ
ก็จะมีท่าเฉพาะของเขาก็เลยเป็นท่าที่ Dix-Hallpike test ที่จับนั่งแล้วก็ลงเอนหัวตรงมาต่ำหนึ่งท่าละแล้วก็มีท่านอนหงายแล้วก็พลิกหันหน้าซ้ายขวาเพื่อที่จะดูท่อด้านข้างท่าที่สองซึ่งในการตรวจพวกนี้นะคะจะมีสัญญาณการกระตุกของลูกตาที่เรียกว่า
ครับ
nystagmus โผล่ออกมาตามตำแหน่งที่มีอาการของโรคบางคนลงมาปุ๊บ
ครับ
เอ๊ะช่วงแรกๆไม่เป็นอะไรแต่พอเลยไป30วินาทีตรงตากระตุกหมุนขึ้นมาทันทีก็มีหรือบางคนลงเป็นปั๊บก็มีหรือบางรายนะคะไม่ใช่ตากระตุกอย่างเดียวเป็นลักษณะสัญญาณอาการที่เรียกว่าเป็นลักษณะอาการบ้านหมุนโดยไม่มีตา
อ๋อ ครับ
หันหน้าไปเหงื่อแตกพักๆๆหันหน้าไปเห็นภาพซ้อนตาลายเป็นแสงวูบวาบอย่างนี้ก็มี
ครับ
อันนี้จะต้องมาวินิจฉัยแล้วก็เราต้องเข้าใจโรคอาการของโรคพวกนี้ก่อนว่าเราจะเจอหลายกลุ่มแบบไหนบ้าง ค่ะ
อ๋ออาการแบบแสงวูบวาบหรือว่าเนี่ยก็คือเป็นผลจากหินปูนชั้นในหลุดได้ใช่ไหมครับ ที่
ได้ค่ะแต่ว่าเราต้องดูความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนท่าด้วยนะคะตอนที่เราตรวจด้วยว่าคือไม่ใช่ว่านั่งอยู่หน้าจอนานๆหรือไปเที่ยวเทคเที่ยวอะไรมาแล้วแสงวูบวาบอันนั้นไม่ใช่นะคะนั่นคนละอย่าง
ครับ อ๋อ <chuckles> <chuckles> ได้ครับอาจารย์ทีเนี้ยนอกจากการตรวจโดยโรงพยาบาลหรือว่าแพทย์นะครับในทางของกายภาพบำบัดเนี่ยเขาสามารถรักษาอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ไหมครับ
ค่ะ จริงๆมันเป็นหน้าที่หลักของนักกายภาพบำบัดหลังจากที่
อา
จัดตะกอนหินปูนเสร็จเรียบร้อยเนาะบางทีการจัดตะกอนหินปูนเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักกายภาพบำบัดอย่างเดียวอาจจะเป็นคุณหมอหูคอจมูกอาจจะเป็นคุณหมอที่ท่านได้ฝึกทาง
ครับ
neuromed อย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเจอที่ห้องฉุกเฉินมาแล้วจัดตะกอนมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยการจัดตะกอนก็เป็นการทำให้หินปูนมันกลับไปอยู่ที่เดิมของมัน
อ๋อ
แต่คราวนี้ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้จบจากนั้นอย่างเดียวเพราะว่าระบบประสาทมันจะวิ่งไปที่หัวตาคอตัวตีนทำให้เราเคลื่อนไหวได้ครบเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวพวกนี้บางส่วนเนี่ยเขาอาจจะยังทำงานไม่คล่องไม่คล่องจากอะไรหนึ่งความเรื้อรังที่เป็นนานสองเจอยาในกลุ่มยาบางอย่างที่กดระบบประสาทมากเกินไป
ครับ
นะคะ3ความไม่สมดุลของสองฝั่งอย่างที่บอกว่าฝั่งนี้คันเร่งฝั่งนี้เบรกมันทำไม่คล่องเลยให้การทำงานต่างๆเอ๊ะอย่างนี้ทำไมเขาเรียกว่า
ครับ
residual dizziness ค่ะเพราะว่าคงค้างหลังจากที่ตกตะกอนแล้วเอ๊ะไปตรงนี้ทำไมยังมองไม่คล่องทำไมตรงนี้ยังตาลายทำไมตรงนี้ยังโยกเยกอยู่ตรงนี้แหละค่ะนักกายภาพบำบัดมีบทบาทสำคัญเราเรียกว่า
ครับ
vestibular rehabilitation หรือการฟื้นฟูสมรรถภาพการทรงตัวโดยนักกายภาพบำบัดเนี่ยก็ต้องไปตรวจดูว่ามุมไหนจุดไหนท่าไหนตรงไหนที่ยังมีปัญหาและเราก็ไปออกแบบท่าออกกำลังกายในการฟื้นฟูระบบประสาทตรงนี้ให้กลับมาโดยเริ่มต้นจากเป็นส่วนเป็นส่วนก่อนเติมมาเป็นภาพรวมแต่ละส่วนจากนั้นก็ให้ทำงานร่วมกันหัวตาคอตัวตีนให้ได้
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นแบบบทบาทสำคัญของนักกายภาพบำบัดเลยนะครับเรื่องของการออกแบบท่าเนาะอาจารย์ทีเนี้ย
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย
มาพูดถึงท่าแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังเนี่ยอาจจะอยากทราบแล้วว่ามันมีท่าไหนท่าง่ายๆที่เราสามารถลองฝึกหรือว่าลองเช็กตัวเองได้ไหมครับ แนะนำ
โอ้เช็คตัวเองนี้ได้นะคะแต่ว่าตอนเป็นขึ้นมานี่อย่าตกใจนะคะอย่างเช่นว่าเอาท่าเนี่ยนั่งแล้วลงนอนตะแคงไปทางด้านซ้ายมองไปเฉียงไปข้างบนนับ1
<chuckles>
ถึง 30หรือ1 ถึง 60ลุกขึ้นมาแล้วนอนตะแคงไปอีกข้างหนึ่งอันนี้ลุกขึ้นมาบางคนลงไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวแล้วมันเวียนมันโคลงขึ้นมาได้
อาครับ
ท่านี้บางทีเขาเรียกว่าท่า side lying test อาจจะดูว่าเป็นท่อด้านหลังแต่เวลาบางคนที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่กล้าตรวจเองละค่ะเพราะว่ามันลงไปแล้วมันหมุนรุนแรงเพราะมันหมุนทันทีบางคนก็จะตกใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีเราก็ดูจากการกรอกลูกตามองตามนิ้วหันหน้าไปมามองตามจุดว่าเราสามารถมองได้ไหมบางคนมีภาวะของการแยกภาพไม่ได้ตาลายซึ่งแบบมันจะมีภาพอยู่ตรงกลางมันมีภาพตรงซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราโคลงเคลงยืนไม่ได้อันนั้นอาจจะมีภาวะของอาการที่ว่าคงค้างหลังจากที่จัดตะกอนเสร็จลูกตามันไม่คล่องอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มีอาการเป็นตรวจเบื้องต้นได้
ครับ อ๋อ อือฮึ แล้วถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนั้นน่ะครับเราต้องรีบไปพบแพทย์เลยไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดแบบอยู่ดี ลองแล้วก็
ควรจะไปพบแพทย์ก่อนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยบางคนก็อาศัยในการรับประทานยาเองอย่างนี้นะคะในกรณีที่บอกว่ารู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือว่าการที่เราไปเจอแพทย์เฉพาะด้านแล้วก็มาเจอนักกายภาพบำบัดเนี่ยเราจะได้รับการวินิจฉัยตรวจประเมินได้ตรงจุดนะคะแล้วก็บางท่านเวลาได้ยานานๆก็จะมีผลข้างเคียงจากยาทำให้ไม่ได้รักษาตรงจุดยาก็จะกดระบบประสาทแต่จริงๆแล้วอ้าวระบบประสาทบางอันหรือระบบท่อบางอันยังไม่ได้รับการจัดตะกอนไม่ได้รับการกระตุ้นให้มีความคล่องกลับมาก็จะได้ไม่มันก็จะไม่หายสนิทนะคะ
อืม ครับ จริงๆฟังมาแอบมีความกังวลว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับอย่างถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านมีอาการแบบเนี้ยเขาจะชอบหยิบยามากินเองเรื่อยๆแล้วพออาจารย์บอกว่าพอมันกด
ค่ะ
แค่อาการให้หายไปแต่พอฤทธิ์ยาหมดก็จะกลับมาเป็นใหม่ มันก็เลยกลายว่ารักษาไม่ถูกต้องถูกไหมอาจารย์
จริงๆเวลามันเวียนหัวเนี่ยมันมีความทรมานมากนะคะการได้ยาเข้าไปเนี่ยก็เป็นการลดความทรมานในเบื้องต้น
ครับ
อันนั้นก็ต้องยอมให้เขากินไปนะคะแต่ว่าในกรณีที่ในระยะยาวเนี่ยก็ควรจะได้รับการฝึกเพื่อที่จะให้ระบบประสาทพวกนี้มันแข็งแรงกลับมาซึ่ง
ครับ
คนไข้ที่มาหาที่โรงพยาบาลตรังนะคะอายุน้อยสุดคือ9ขวบอายุมากสุดคือ 102ปี9ขวบค่ะมากสุดคือ 102ปีก็คือ
ครับ 9 ขวบ โอ้ โอ้โฮ
มีความ vary มากอายุก็กว้างแล้วก็แตกต่างกันแต่เวลามาฝึกเนี่ยก็ฟื้นตัวได้ใน3สัปดาห์
ใช่ใช่ครับ ฮะ
แล้วก็สามารถ
เร็วมากอาจารย์3 สัปดาห์
3สัปดาห์ ใช่ค่ะโดยเฉพาะใช่ค่ะโดยเฉพาะใน2สัปดาห์แรกนี่นะคะถ้าเป็นกราฟนะอาการก็จะลงมาอย่างนี้เลยโดยไม่ต้องใช้ยานะถ้าเขาฝึก2สัปดาห์แรกเนี่ยอาการจะลงมาประมาณ 6-70% ดีขึ้นเลยหลังจากนั้นหลังจาก2สัปดาห์เข้าสัปดาห์ที่3ที่4 1เดือน3เดือน6เดือนเนี่ยอาการก็จะลดลงลดลงดีขึ้นเรื่อยๆในการพยุงตัวแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ใน3สัปดาห์ถึง4สัปดาห์เนี่ยก็จะแทบจะกลับไปทำกิจวัตรประจำวันได้เกือบปกติ แต่การเล็กๆน้อยๆแต่นั้นต้องในระยะยาวต่อ
เรียก เรียกว่าเร็วแล้วก็อาจารย์ให้ keyword ว่าไม่ต้องใช้ยาด้วยคือแบบ โอ้โฮ
ไม่ต้องใช้ยา
สุดยอดเลยใช่ครับ ทีนี้
เราต้อง
ครับผมตอนที่อาจารย์รักษาผู้ป่วยเนี่ยครับโรคหินปูนชั้นในหลุดเนี่ยครับอาจารย์เคยเจอปัญหาหรือเจอสภาวะอะไรบ้างไหมครับ
โอ้อันนี้เลยนะคะสิ่งที่เป็นความเสี่ยงเลยแบบแรกเราควรบอกว่าคนไข้มีความกลัวไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนกลัวมากบางคนกลัวน้อยเรื่องกลัวนี่เป็นเรื่องหลักๆใหญ่ๆเลยคือเราต้องอธิบายคนไข้เข้าใจว่าเวลาตรวจมันอาจจะไม่ได้หายในวันเดียวนะแล้วก็เวลาตรวจลงมาอาจจะมีการหมุนขึ้นมาในท่านี้ท่านี้นะต้องเข้าใจก่อนแล้วก็ความกลัวเนี่ยบางคนเห็นของเล็กๆน้อยๆหอยอะไรไปเนี่ยเขาก็กลัวหมดบางคนก็กลัวความมืดเพราะนั้นญาติต้องอยู่กับเราด้วยโรคนี้มันมองไม่เห็นจากข้างนอกไม่เห็นเป็นแผลไม่เห็นเป็นมีบาดเจ็บตรงนั้นตรงนี้แต่มันเป็นมาจากอาการหมุนที่อยู่ข้างในก็จะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยบางครั้งบางทีเวลาตรวจมาปุ๊บเห็นการกระตุกของลูกตาเล็กๆน้อยๆก็เป็นการแสดงออกมานะอันนี้เขาก็จะกลัวอันนี้เวลากลัวเนี่ยเราอธิบายให้ตรงกันก่อนถ้ากลัวยังไม่พร้อมให้ไปเตรียมตัวก่อนแล้วก็เพราะว่าเวลากลัวมากๆเขาเกร็งเขาอะไรขึ้นมาความดันขึ้นหรือก็จะตกเตียงอันนี้ก็อันตรายอันถัดมาก็คือเรื่องอาเจียนค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ครับ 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 ครับ
คนไข้บางคนก็จะมีปัญหาการอาเจียนโดยเฉพาะท่อด้านข้างเนี่ยนะคะก็จะอาเจียนง่ายหน่อยเพราะนั้นคืออาเจียนเนี่ยเราอาเจียนเราไม่กลัวนะคะเรากลัวเวลาอาเจียนมาแล้วจะสำลักไปติดคอคนไข้ อันนี้เราต้องระมัดระวังนอกนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบโครงร่างร่างกายของคนไข้ทั่วไปก็คือบางคนมีกระดูกคอที่ไม่ค่อยนี้บางคนมีระบบสมองสมองเราก็ปรับท่าปรับอะไรให้มันเหมาะสมกับโรคของเขาได้
อืม ครับ
แต่หลักๆคือ2 อันนี้เลยค่ะความกลัวกับเรื่องคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยเพราะมันจะทำให้เขามีปัญหา
อืมครับ เนาะ ครับความกลัวกับคลื่นไส้อาเจียนเนาะที่จะมีผลต่อแบบการตรวจรักษาแล้วก็หาสาเหตุจริงๆด้วยนะครับอืมอาจารย์
ได้ ใช่ใช่
อะทีนี้มาถึงไฮไลท์แล้วครับทุกคน Five Point Hand Free นะครับหรือว่าท่าบริหารที่ใช้ใน5จุดหยุดเวียนศีรษะอันเนี้ยคืออะไรอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยอันนี้เราภูมิใจมากค่ะ เป็นรางวัลที่เราได้รับรางวัล
ครับ
ผลงานวิชาการดีเด่นของกระทรวง เราได้รับการจดลิขสิทธิ์นะคะของจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
แล้วก็เราได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมของสภากายภาพบำบัด Five Point Hand Free มันเริ่มต้นมาจากที่ว่าเราเจอคนไข้หลังจากที่เขาจัดตะกอนแล้วเนี่ยมันมีตาลายมีโคลงเคลงจับภาพไม่ได้มองไม่ได้ ปัญหาก็คือเอ้าคนไข้ยกแขนให้มาฝึกตามนิ้วตามท่ามาตรฐานเขายกไม่ได้เขามีปวดไหล่เขามีความกลัวที่จะกลัวตกเตียงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเขามีปัญหาเรื่องอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่งเราก็เลยมองว่าแล้วงั้นเราก็สร้างจุดขึ้นมาให้เขามองแทนสิแล้วก็พยุงให้เขาอยู่บนเตียงแล้วก็ฝึกมองซ้ายขวาไปมาบนล่างโดยใช้ท่าที่เป็นท่าเหมาะสมตามมาตรฐานโดยที่เราคำนวณแล้วอ๋อมันก็น่าจะมีตรงกลาง1จุดด้านข้าง2จุดบนล่าง2จุดก็เป็น5จุดเลยเลยว่า5จุดจุดเวียนศีรษะซึ่งก็สามารถฝึกแล้วก็สามารถที่จะทำให้ความมั่นคงของลูกตากรอกไปมาน่ะได้ครบถ้วนแล้วคนไข้ก็ฝึกได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับอืม เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ทางตัวของโรงพยาบาลหรืออาจารย์เนี่ยก็คือได้เรียกว่าได้รางวัลมีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยเลยนะครับที่อาจารย์บอกมา
ค่ะ
ทีเนี้ยครับ ทำวันหนึ่งอะวันละ2รอบหรือว่ามีจำนวนครั้งอะไรไหมครับที่อาจารย์อยากแนะนำถ้าเราไปฝึก5ครั้ง
อันนี้เอาตามความสามารถเลยค่ะในเรื่องการฝึกของ ห้าจุดใช่ไหมคะตามความสามารถเลยฝึกบ่อยก็จะทำให้ความคล่องเกิดขึ้นได้บ่อยให้นึกถึงว่าสมมติเป็นนักกีฬานักวิ่งอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คุณวิ่งทุกวันคุณวิ่งตามระยะเวลาตามเพสที่กำหนดคุณก็จะคล่องตัวได้เร็วนะคะถ้าเกิดว่าคุณคล่องตัวได้เร็วแล้วสัก1เดือนน่ะคุณก็ค่อยฝึกแบบพอดีพอดีได้แต่ในช่วงเดือนแรกก็ควรจะฝึกให้เต็มที่หน่อยเช้าเที่ยงเย็นอย่างเงี้ยก็ได้
อืม อ๋อครับ ทีนี้ ตัวนวัตกรรมเนี่ยครับเราสามารถนำไปปรับใช้กับโรคอื่นได้ด้วยไหมครับ
โอ้เขาอาจจะไม่เชิงเป็นโรคเนาะอาจจะเรียกว่าสภาวะอาการนะคะ
ครับ อา
โรงพยาบาลตรังเราเคยนำไปทดลองแล้วก็ฝึกในกลุ่มของผู้ที่ใช้หน้าจอนานๆหรือว่าคอมพิวเตอร์นานๆที่มีภาวะ digital eye strain คือภาวะปวดเบ้าตาจากการใช้จอคอมพิวเตอร์อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่ม
ครับ
computer vision syndrome ก็คือกลุ่มที่มีปัญหาจากการใช้สายตาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นานแล้วทำให้เกิดภาวะตาลายภาพซ้อน ตาล้าอันนี้ค่ะมีปวดเบ้าตาอะไรค่ะแล้วก็ฝึกใน5 Five Point Hand Free นะคะหรือว่า5จุดหยุดเวียนศีรษะนั่นแหละ
ครับ
ฝึกไปมาไปมาประมาณ2สัปดาห์แล้วก็ไปตรวจอาการซ้ำอ๋อเขาก็ทำได้ดีนะคะลูกตาก็นิ่งขึ้นอาการปวดพวกนั้นก็หายไปสบายตามากขึ้นแล้วก็สามารถมองเห็นแล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพได้ดีด้วย
อืมจริงๆแอบบอกอาจารย์เลยว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีสภาวะอาจจะต้องมาเข้าตัว อันนี้นะครับเพราะเรานั่ง
ลองทำค่ะลองทำมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่มันได้ประโยชน์จริงแล้วก็แบบ
คอม
คุณโอรู้ไหมว่าทำไมเราต้องเป็นตัวเลข
ไม่ทราบเลยครับอาจารย์
คือจริงๆอ่ะคนไทยเราอ่ะนะคะเมื่อคุณตาคุณยายบางคนเขาไม่ได้เรียนหนังสืออ่านตัวอักษรไม่ได้แต่ว่าเป็นตัวเลขเนี่ยทุกคนจะรู้ดีโดยเฉพาะวันที่ 1กับวันที่16เลขอะไรก็มานั่นแหละอันนี้เราก็ใบ้เลขแล้วเขาจะเห็นเลขแล้วเขาจะรู้ว่าอ๋อนี่เลข1เลข2เลข3แล้วก็มองง่ายไงตัวเลขมันก็เลยทำให้เป็นสากลด้วยค่ะภาษากลด้วยคนไข้ฝรั่งมาเขาก็รู้ว่านี่คือเลขอะไรแบบนี้ค่ะ
ฮะ อ๋อ <laughs> อ๋อ ครับ ครับ
ประมาณนั้น
อืมซึ่งผู้สูงวัยบางท่านอาจจะแบบเห็นเป็น2เลขเลยมาเลยที่เอา
ลองไป อุ๊ยตาย
อันนี้แซวเล่นนะ
นี่เราใบให้ 5เลขเลยนะคะเราใบให้5เลขเลยไปเรียกเอาเอง
<chuckles> โอเคครับอาจารย์ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของอาการเวียนหัวและอาการบ้านหมุนที่หลักๆแล้วอ่ะมันจะเป็นเรื่องของโรค หินปูนในหูชั้นในที่หลุดซะเป็นส่วนใหญ่หมายถึงว่าถ้าคนที่ไม่ทราบเนี่ยจากที่ฟังอาจารย์มามันจะมีเรื่องของสภาวะที่เหมือนกับเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันที่อาจจะเป็นปัจจัยเสริมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะมีในเรื่องของเหมือนที่อาจารย์บอกเป็นต่อมด้านหลังใช่ไหมครับที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการบ้านหมุนได้ จากที่อาจารย์เล่ามา
คือจริงๆแล้วอ่ะมันระบบประสาทน้ำในหูนี้นะคะจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามันต้องการน้ำในการไหลเวียนเป็นหลักเลยโรคที่คุณนนท์บอกมาเนี่ยว่ามันเป็นเบาหวานความดันไขมันพวกนี้มันเป็นภาวะที่ทำให้เกิดการขับน้ำออกร่างกาย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยการชดเชยน้ำกลับไปไม่เพียงพอก็ทำให้ระบบน้ำในร่างกายไม่สมดุลสิ่งที่ดีที่สุดในร่างกายเนี่ยก็คือว่าร่างกายควรจะได้น้ำเพียงพอวันละ
ครับ
1.5 ถึง 2 ลิตรเพื่อให้สามารถทำงานได้ทุกส่วนทุกระบบได้ดีแล้วก็ควรที่จะขับโซเดียมออกให้ได้เหมาะสมโดยเราไม่ควรจะกินโซเดียมตำยำโซเดียมเลยมากเกินอีกตัวหนึ่งก็คือในโซเดียมไบคาร์บอเนตในผงฟูที่อยู่ในขนมอะไรทั้งหลายพวกนี้ก็ต้องกินให้พอดีหน่อยอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เกิดการไหลเวียนของระบบน้ำและชดเชยน้ำได้ดี
ครับ
นะคะเป็นเรื่องหลักๆเลยที่เราต้องการจะให้คนไทยเองรู้จักว่าการดื่มน้ำเป็นเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายเพราะร่างกายเราประกอบน้ำไปด้วยถึง
อืม
70% พอขาดน้ำไปเสียน้ำไปแล้วก็หลายๆคนที่เราเจอว่าคนไข้เนี่ยมาหาเราเนี่ยแล้วเขากลายเป็นว่าเขามีโรคประจำตัวใช่ไหมคะแล้วเขาก็กลัวกับการที่จะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้เขาก็เลยแบบหยุดการดื่มน้ำโดยปริยายซึ่งกลายเป็นว่าเขาก็ขาดน้ำเพราะนั้นคือการขาดน้ำเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในทุกวัยนะคะก็ควรจะได้ดื่มน้ำให้เพียงพอก่อนเป็นอันดับหนึ่งเพื่อที่ให้มีระบบต่างๆในร่างกายข้อก็จะไม่แห้งตาก็จะไม่แห้งระบบประสาทเลือดไหลการไหลเวียนก็จะไม่แห้งนะครับมันก็จะช่วยกันไปทางระบบ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืมก็ ครับ สุดยอดเลยครับก็ต้องบอกว่า อาจารย์มี FC ด้วยนะครับมีคนคอมเมนต์เข้ามา 2ใช่ครับมี
อ๋อจริงเหรอคะ
น่าเป็นคุณ สองตอน5โมงคุณดุจเดือนนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยครับสวัสดีอาจารย์และก็คุณสาวิตานะครับที่มาแชร์ว่าสวัสดีค่ะอาจารย์พี่หนิงเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะนอนน้อยอายุเยอะตัวเองก็เคยเป็น
อ๋อ อืม
ซึ่
อ่า
งเคสของตรงนี้ครับที่บอกว่านอนน้อยอายุเยอะเนี่ย มีผลทำให้บ้านหมุนด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆอ่ะคำว่านอนน้อยอายุเยอะเนี่ยอายุเยอะมันก็เป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วนะคะว่าทำให้เกิดภาวะการหลุดออกมาได้ง่ายเพราะมันเสื่อม หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการขาดน้ำได้ง่าย
ครับ
นอนน้อยมันเป็นภาวะทำให้การผ่อนคลายของระบบประสาทของสมองไม่ดี มันอาจจะไม่ได้เป็นโรคหินปูนในหูหลุดเลยทีเดียวแต่มันเป็นภาวะของการที่การผ่อนคลายของระบบประสาทไม่ค่อยดีแล้วมันก็ส่งเสริมการทำให้ขาดน้ำอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ ได้ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เราก็พูดคุยกันและก็ยังพอมีเวลาให้เราได้มาแชร์ case study เพิ่มนะครับยังไง
โอเคนะ
อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับเรื่องของกรณีศึกษาของคนที่ เหมือนเป็น ผู้ป่วยแล้วก็เขาไม่ทราบว่าเขาเกิดภาวะโรคของหินปูนชั้นในในหูหลุดเนี่ยครับที่อาจารย์เคยแบบ เป็นเคสจริงที่อาจารย์สามารถแชร์ได้ช่วยเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
เอาเป็นเคสเกี่ยวกับวิถีความเชื่อของ คนบ้านเราดีกว่านะคะคือคนไทย
ครับผมครับ
คือออกชุมชนแล้วไปตรวจคนไข้แล้วก็พบว่า เขาไปนอนบนที่นอนไม่ใช่ที่นอนปกติเขาเอาเก้าอี้มาต่อกันพลาสติกนะคะแล้วเอาผ้านวมไปพันๆกันบนเก้าอี้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็แปลกใจว่านี่คืออะไร
ครับ
สุดท้ายก็เป็นว่าเอ้าเขานอนบนเก้าอี้นั่นน่ะแทนที่จะไปนอนบนเตียง
อาจารย์หมายถึงเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินเรียงๆอย่างเงี้ยครับเก้าอี้ที่แบบเรียงๆเรียง
เพราะว่า เขานอนลง เรียงกันแล้วให้หัวสูงพิงไปข้างหลังไงค่ะแล้วเงี้ยเราก็เลยว่า แล้วก็กลายเป็นว่าเขาบอกว่าเวลานอนลงไปเนี่ยผีจะเข้า
ๆอะ
เพราะว่าเวลานอนลงไปเนี่ย ตามันจะกระตุกกรึกกรึกกรึกอะไรเงี้ยเขา
อ๋อเขาเลยรู้สึกว่าเหมือนกับอืม
มันเป็นแม่น้ำเพราะว่าไม่เกิน2 เหมือนกับ
ครับ
ผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปตรวจพวกเราก็ไปเจอไปเยี่ยมบ้านแล้วก็เฮ้ยอาการแบบนี้ไม่ใช่นี่นาก็เลยจะต้องพามา
อ๋อ
ที่โรงพยาบาลเพื่อเจอคุณหมอหูคอจมูกแต่กว่าจะพามาได้ก็ยากเย็นแสนเข็ญเพราะว่าด้วยความเชื่อนะคะเพราะว่าไปเนี่ยผู้หญิงนะคะเราว่าโอ้โห
อ๋อ ครับ
สร้อยพระนี่เต็มเลยค่ะแหวนหัวนี่เต็มเลยเขาก็แบบ
<laughs>
โอ้โหพลังมาก เปิดสำนักได้เลยทีเดียวแล้วก็ที่เวลาเขามาเนี่ยเราก็พบว่ากว่าจะเข้ามาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับหลายๆครั้งแล้วก็พอเป็นอย่างนี้บ่อยๆญาติก็จะไม่ค่อยเข้าหาเพราะว่าญาติเขาก็จะกลัวไปด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
อันนี้ พอเราพามาโรงพยาบาลเราก็เดินขออาจารย์ว่าอาจารย์ขาขอแอดมิดได้ไหมเคสนี้เพราะว่าหนึ่งคือไปมาลำบากแน่นอนอย่างเงี้ยเพราะว่ามีอาการแบบนี้
ครับ
ก็ต้องให้อาจารย์ใช้ยาช่วยก่อนในเบื้องต้นในครั้งแรกเพราะว่าจะได้ลดความทรมานอาการตรงนั้นก่อนแล้วก็มาตรวจประเมินอุ้ยนี่เป็นเคสนี้ในรอบกี่ปีโดยที่โดนแบบว่าชกหน้าโอ้โหมันมาก
อ๋อ เขากลัวเขามีความ
จนแว่นหลุดร่วงไปเลยค่ะตอนนั้นเพราะว่าเขาตกใจกลัวจริงๆก็ตกใจกลัวแต่ดีนะไม่ใช่ข้างที่ใส่แหวนพระองค์ใหญ่ๆที่ไว้ที่นิ้ว
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ
ไม่งั้นก็คงจะมีฝากรอยเท้าไว้ตรงหน้าผากแน่นอนเพราะว่า
แต่ว่าครับ
คือพอเราเจอเคสอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าโอ้เขากลัวมากจริงๆแต่ว่าตอนนั้นก็ญาติด้วยความที่ว่าญาติเขาก็กังวลแต่นั้นก็พอเราเจอญาติเนี่ยเราก็อธิบายให้เข้าใจตามขั้นตอนร่วมกับอาจารย์หมอก็ร่วมกันรักษาไปตามขั้นตอนแล้วก็แต่ว่าความกลัวก็ต้องให้ยาก่อนที่จะลดความกลัวเข้าไปให้ยาให้เขานอนหลับได้กับให้คุณหมอจิตเวชเป็นคนดูแลให้เนี่ย
ครับ ครับ
ใช้เวลารักษานานค่ะเคสนี้อยู่ประมาณ4
ครับ
เดือน
แต่ก็ปัจจุบันก็เรียบร้อยใช้ชีวิตปกติได้แล้ว
ก็ค่อยๆปัจจุบันนี้เรียบร้อยดีเพราะว่าอายุไม่เยอะนะคะอายุ30ต้นๆเอง
อาครับ
แต่ด้วยความเชื่อเขาผิดปกติเป็นยังไงแต่ว่าพฤติกรรมพื้นฐานเดิมอ่ะโอ้ยกินโซเดียมเก่งมาก
อ๋อ
กินโซเดียมเก่งมากตำยำเค็มโอ้โหทุกอย่างที่ต้องซดน้ำปลาอารมณ์เหมือนกับว่ากินน้ำปลาแทนน้ำเลยมั้งเพราะว่าเขาชอบกินอะไรเค็มๆรสจัดอย่างเงี้ยประจำแล้วก็พอไปเจอเรื่องอันตราย
ครับ อ๋อโอเค ก็เรียกว่าเป็น ครับ เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงนะครับผู้ฟังทุกคนแล้วก็อาจารย์ก็เป็นผู้ประสบเคสจริงแล้วก็รักษาจนหายอ่ะทีนี้ ช่วงท้ายรายการแล้วครับอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยฝากถึงแนวทางการดูแลตนเองนะครับสำหรับผู้ฟังทุกท่านที่ ถ้าเกิดประสบปัญหาของเวียนหัวหรือบ้านหมุนครับ เป็น Tips and Tricks
ก็
ครับ
จริงๆเราก็อยากจะฝากไปกับทุกท่านนะคะว่าการดูแลสุขภาพทั้งหมดมันเริ่มต้นที่ตัวเรา สิ่งที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยมันมีสองอันคือถูกต้องกับ ถูกใจ อย่าเลือกแต่คำว่าถูกใจเนาะการรับประทานอะไรก็ตามที่ทำให้ร่างกายเราได้รับสิ่งที่มีประโยชน์เราก็ต้องปรับตัวเองบ้างน้ำอย่าขาดของเค็มให้น้อยนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่การมาหานักกายภาพบำบัดไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนักกายภาพบำบัดมีบทบาทหน้าที่ในการออกแบบการรักษาให้ถูกต้องตามจุดที่คุณเป็นเพื่อที่ให้เกิดการฟื้นฟูแล้วก็ทำให้ระบบประสาทเนี่ยมีความคล่องตัวกลับมาเพราะฉะนั้นหากมีปัญหาเรื่องของการเวียนหัวบ้านหมุนคนนี้ต้องเจอคุณหมอเฉพาะด้านที่เกี่ยวข้องและคุณหมอก็จะส่งมาหาพวกเราอะค่ะนักกายภาพบำบัดที่ได้เรียนรู้เรื่องการรักษาการเวียนหัวบ้านหมุนนี้ได้แล้วก็การรักษาเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความร่วมมือและฝึกทำด้วยตนเองไม่ได้หาจากนักกายภาพบำบัดอย่างเดียวนะคะแต่ต้องให้ความร่วมมือจากตัวคนไข้ด้วยการรักษาพวกนี้มันจะทำให้คนไข้เองกลับไปใช้ชีวิตและก็กลับไปทำงานกลับไปอยู่ในสิ่งที่คุณควรจะทำได้เนี่ยแล้วก็ ทำงานทำกิจวัตรต่างๆได้อย่างปลอดภัยและลดความเสี่ยงด้วยโดยเฉพาะในวัย สังคมผู้สูงอายุเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะมีอาการพวกนี้เนี่ยก็ต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็นักกายภาพบำบัดที่มีประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผมอาจารย์วัชรินทร์นะครับผมที่มาแบ่งความรู้และประสบการณ์ดีให้กับพวกเรานะครับก็ต้องบอกว่าเราได้เห็นเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยอาการเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับและไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับมันเพราะกายภาพบำบัดสามารถช่วยได้หากมีอาการรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ถ้าทุกท่านรู้สึกว่าพลาดบางจุดไปหรือว่าอยากฟังซ้ำเนี่ยต้องบอกว่าเรามีรีรันนะครับทาง YouTube และทาง Facebook ของสภากายภาพบำบัดนะครับและถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์ Facebook นะครับผมหรือกด Love IG และ Line Official เรามีหมดเลยทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับรวมถึง TikTok ด้วยและเว็บไซต์อีกด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้เวลาของเราใกล้หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมธนนรินทร์หูตางกูและอาจารย์วัชรินทร์ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ